สวัสดีครับมาคุยกัน
สวัสดีครับมาคุยกันเลยนะครับเดี๋ยวน้อยจะพาไปขึ้นมะม่วงมากินนะจ๊ะว้าวคงจะเปรี้ยวน่าดูนะจ๊ะ อ้าวยังเหรอ
ยังไม่มีคนเขา
ลองตกนะลองตกนะ
โอ้ใครว่ามันมีมด เอาแล้ว ตอนนี้เราก็ได้มะม่วงมาอีกหนึ่งลูกแล้ว ยังไม่เห็นเลย
ระวังตกนะระวังตกนะ
อืม คิดดีๆเด้อ
โอ้มดใครว่ามันมีวะ
อาลาอาลามาแล้ว
อ้าวเฮ้ย ว้าว นี่ดู เอา
เอาหวานนะหวานหาแล้ว
อ้าว อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับตา เฮ้ย
เอาหวานเอาหวานถามว่าทำอะไรอะชัย
เก็บมะม่วงโกดกินอยู่
พี่เกียร์พี่เกียร์ไม่เห็นไหม เอาพี่เกียร์ไหมพี่เกียร์ไหม
เออเอา
นี่โชว์โชว์โชว์
ว้าว
เอาพริกเกลือพริกเกลือพริกเกลือ
โอ้ย
พริกเกลือ
เอาระวังตกนะ
เดี๋ยว
ค่อยๆนะ
มันเขียว
โอ๊ยมดแดง
มันเสียว
มึงเห็นไหมหมดอีกแล้วนี้
อ่า
เสียวพร้อม
เออ ไม่กลัว ว้าว
อ่ะสวัสดีคนเบอร์125คนนะแล้ว
แล้วสวัสดีจ้า
134 คนแล้ว
สวัสดีจ้า โอ้
เอากินไปร้องเพลงให้เพื่อนฟังน้ำแน่น่ะนะ
อร่อยไหม
แบบ
สวัสดีพี่ฝนทิพย์ค่ะ
สวัสดีนะสวัสดีคุณนะ
จ้าสวัสดีจ้า ว้าว
เอาร้องเพลงก็ยังวะ
ตีร้องเพลงอะไรนะ
เออร้องไปเถอะมันเย็นเย็นอยู่เทิงต้นไม้เย็นเย็นนั่นก็ร้องเพลงไปน้ำตะกินไปร้องเพลงไปชิวๆประมาณนี้
ห้องเพลงห้องเพลง ชื่ออะไรวะ อะไรวะ
ก็บอกระวังพี่น้อยแล้วพี่น้อยระวังตกนะ ระวังดาระวังดา
ตาคุณเหรอ
ไม่ต้องห่วงรุ่นนี้
พี่นิสามาเรียมาแล้วค่ะ
ตีนตุ๊กแกเนี่ย
อยู่ไปก็ลุกลุก
สวัสดี343คนแน่
จ้าสวัสดีจ้า
พี่ฝนทิพย์อยากกินมะม่วงพี่น้อยเก็บเผื่อดา
เจ็บเพื่อ หลับได้มันโยนไป
<laughs> ยืนทะลุกล้องนะ
อะลาวโอ้ยนอแล้วเนี่ย
เห็นไหมล่ะนะ
นู่นขึ้นไปข้างบนนู่น
ว้าว
มดแดงกัดเด้อหน่อยเด้อ
<laughs> หมดแดงกัดเด้อ
ฮ่าฮ่าฮ่าไม่โลกโลกหวานบอกบ่โลกโลก
จ้า โอ้ย
แม่งมีแต่เชื่ออังกฤษค่ะ
เจ้าหวนกลับมาหาอ้ายทำไม
พี่หมาน้อยนิสลาฮ่าพี่น้อย
เมื่อในหัวใจของเธอมีแต่เขา
สวัสดี 411 คนค่ะ
จ้า
สวัสดีหน่อย
สวัสดีจ้า
ก็
ไหนร้องเพลงหน่อย
ก็ลองเลยละเมื่อกี้เนี่ย
กับเพื่อนท่านได้ยินเนาะก็ลองให้เพื่อนฟังใหม่เนี่ย
เขาแท้
อาลาบอกใส่กางเกงในบ่ละนั่น
ใส่ยู
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บเลยเนาะ
พี่หมาน้อยนิสลารุ่นนี้อะไรยากหายากนะ
โอ้ย หมูแดงกัดแล้วความหล่อหมดเลย
พี่เฟิร์นกับน้องฟุกสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ โอ้ขึ้นดังนั้นหมูแดงกัดความหล่อไปแล้ว
อาลาบอกอ้าวถือถ้วยขึ้นไปจิ้มบักม่วงพร้อม
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ่านดิ
เฮ้ย
แฟนดูได้ไหม
หมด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 
อาหวานบอกพี่แตนรู้ได้ไงกางเกงใน
แต่
พี่นิสามาเรียสวัสดีค่ะน้องส้มโอสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีคนดู 417 คนหน่อยเร็ว
เฮ้ยมาไว
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับ ตอนนี้นายโทรแล้วลงได้ไหม
พี่ ตัวเล็กอร่อยไหมคะพี่น้อยกินบนต้นมะม่วง
ว้าวกินไปอารมณ์ดีไป โอ้หมดมากัดเอาความหล่อหมดเลยน่ะ
อาลาบอกคักเนาะ
โอ้
มีมากไหม
มาก
อาล่ะระวังต้นมะม่วงเด้อ
หมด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 
พี่บอยสองแคลสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อาล่ะฮ่า พี่นิสามาเรียระวังมีงูเขียวเด้อพี่น้อย
ฮะ
ระวังมีงูเขียวเด้อ
อ้วยตรงนี้มากกว่า
เอออยู่บนหัวเนี่ย
ตรงนี้มากกว่า กลัวอะไรกับงูนี่มีแต่งูเนี่ย
พี่สุภาพรตกตก
อ๋อ
ยัง
ยังดู
อาลาบอกสอยมดแดงมากินดาถั่ว
อ้วย
สวัสดี 451 คนค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า ไม่กลัวไม่กลัวพูดเล่น
สวยมดแดงมากินดัดเถอะ
<laughs>
หมดสิกัดตกต้นไม้เด้อหมาน้อยบอก จับดีๆเด้อ
อาลาบอกมะม่วงอะไรนี่
ม่วงอกลอง
สามฤดู
อกลองอันนี้นะ ตามดูจริง
อ๋อ
มีหลายกิ่ง
เปรี้ยวเปรี้ยวกินม่วงกันเด้อจ้าเด้อ
เอาใส่ร้องเพลงมาหันได้ฟังน้อยหนึ่ง
อืม
ร้องเต็มเต็มเพลงให้ฟังจักเพลงเลยนะ
อาลาบอกจิ้มเกลือเลย
อืม
ร้องเพลงน้องสาวก็ได้ร้องให้ฟังจักเพลงแน่นี่มื้อนี้ ทางว่าสิมาชิวๆ
อืมต้องเปรี้ยวต้องเผ็ดเลยเนี่ย อืม แซ่บแซ่บ
อาลาบอกอกล่องต้องไว้กินซุก
นี่เดี๋ยวมันเปรี้ยวดีน้องหลาเอ้ย อืม
พี่จริงใจจริงใจ วันนี้ไม่เมานี่
ถ้าละเมาตั้งนานแล้ว
ตอนที่ลงมาถึงแล้วใช่ไหมตอนที่ลงมาถึงแล้วให้มาพักก่อนใช่ไหม
เสียงดูดนะ
หาย
พี่แพทคนอ่านเสียงดีฉะฉานเก่งมากลูก ขอบคุณค่ะ
ลงมาแล้วก็มาทักแฟนเพจ
พี่การกิ๊กแมน
เออ
โอ้ยกินสดคาต้นคือจิแซบนอจ้า
มาซ้ำมา
แซ่บแซ่บ
เดี๋ยวลองเพลงยักเพลงหน่อย
อืม
ลองคนดูฟังยักเพลงนึง
ตาก็
พี่
อ้ว
อุ้ยไม่ได้อ่านเลย
ไปช่องแล้วก็ไปทักแฟนเพจ ทำอะไรอยู่ครับเพื่อนๆแล้วก็ทำท่าตะปีนขึ้นไปใหม่
สวัสดีครับ ทำอะไรกันอยู่จ้า เนี่ยเดี๋ยวมากินมะม่วงด้วยกันอีกไหม เออ โอ้เอาอีกแล้ว เอาอีกรอบใช่ไหมนี่
ปีนนี่ตัว
พี่จริงใจจริงใจ โอ้ยน้ำลายแตกอยากกินด้วยเด้ <laughs> มาถั่ว
อ่ะตะปีนให้แฟนเพจกินเนอะบัดนี้มึงหันจะคอนตะปีนกินเหรอ
เออ โอ้
ขึ้นก็ยาก อาล่าบอกกินสดคาต้นเลยนี่
ยังเหลืออีกลูกรับเป็นหน่อย
นู่นนู่นสูงสูงนู่น
หางกินก่อนนะ
เอากินก่อนนะ
นู่นสูงสูงนู่น
สูงสูงเหมือนกับนี้
อาหวานมีทักทายด้วย
อืม
พี่แบ็กเมย์ป๊าด
โอ้ลงมีลูกแล้ว
ไม่ไหว
พี่เมย์ เอ้าหายไปไหนล่ะลุง อาหวานฮ่าสุดยอด สุดยอดลูกพี่
มีอีกบ่คันบ่มีกะ ลงมาซะเป็นหยัง มีหน่วยอยู่บ่
มีเยอะ มี
เนี่ยขามากิ้งนี่ทำไม ขามากิ้งนี่ทำ
พี่ฝนทิพย์แสบไม่นั่นมดแดงกัด แสบบ่
แซ่บบ่
เอามองต้องห่วงเหรอ
พี่เขมทัศน์ปาดโท อะล่ะ กว่าตกเด้
บ่ยานบ่ยาน เจอลูกเจอเมียทำได้ทุกอย่าง โอ้ โอ้หนูเลิกอะไร เออน้องเอา เอา โอ้เอา พอยัง
ยังไม่ได้ร้องเพลงเลย
โอ้ยก็ไม่ลงกับรุ่นนี้นะ ค่อยฟังเพลงก็ฟังวิดีโอโทรทัศน์หมดอะ
ลงมาจ้าบัดนี้ลงมาลงมาได้หลายหน่วยแล้ว
อาล่ะบอกจงไว้ให้กินเด้งเด้อ
ในอีกหมอบ้าง
พี่รักกันเมื่อยังหายใจย่านตกแถะ
ไม่ไหว ยากอย่างนั้นเหรอ
พี่หมาน้อยนิสลาพี่น้อยลองพูดว่า อาหลีเฮียอาเฮียหลีแบบไวๆหน่อยอ้าว
โอ้ย อะไรอะไรอะไรเหี้ยเหี้ยนี่ เอาพอจบ
ลองเพลงให้เพิ่นฟังแหน่
ลงไม่เป็น
พี่ดาเลศกินน้ำแน่จ้ะ
ต้องถอนก็มี ต้องถอนกันไหมยังจะลองเปลี่ยนนะ
เออ
เออสงสัย
ต้องกินแล้วเมา
ลองแดแต่ตอนเมาติ
โอ้
ฟังเพลงก็ต้องบอกขอตัว น้อยขอตัวไปกินมะม่วงก่อนนะครับแล้วก็ฟังเพลง
เดี๋ยวน้อยขอตัวไปกินมะม่วงก่อนนะครับ
ฟังกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กด
กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กดติดตาม
กดติดตาม
เพจ
ในที่หน้าอีกก็ได้นะครับ เพจ
พี่น้อยขี้เมาพี่ชายก็จะเป็นแฟนเพจ
พี่น้อยขี้เมา พี่ชายตั๊กแตนตอนเก็บนะครับนี่มะม่วง
แฟนเพจ
เดี๋ยวขอ ไปกินมะม่วงก่อนนะครับขอบคุณครับ โอ้ย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อน
รักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายตะติงหน่อยตะติงหน่อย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 